ขนฺติ ปรมํ ตโป ตีติกขา ความอดทนเป็นตบะเป็นอย่างยิ่ง ขันติคือธรรมที่ทำลายบาป บางคนชอบหงุดหงิดอารมณ์เสีย เพราะติดสุขชอบเอาแต่ใจตัวเอง ขาดการฝึกดัดจึงเคยตัว เปรียบน้ำที่ไหลลงต่ำ จึงไหลไปเรื่อยๆ ไม่มีคนดัด ใครบอกสอนก็ไม่ฟัง เพราะขาดขันติบารมี คารวะสูตรที่สอง ว่าด้วยพระพุทธเจ้าทรงเคารพธรรม บุคคลผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรง ย่อมอยู่ไม่เป็นสุข เราพึงสักการะเคารพอาศัยสมณะ หรือว่าพราหมณ์คนไหนหนอแลอยู่ เราพึงสักการะเคารพอาศัยสมณะ หรือว่าพราหมณ์อื่นอยู่ เพื่อความบริบูรณ์ แห่งวิมุตติญาณทัศนขันธ์ ที่ยังไม่บริบูรณ์ แต่เราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่น ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลก พรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ที่มีวิมุตติญาณทัศนะสมบูรณ์กว่าเรา ที่เราพึงสักการะเคารพอาศัยอยู่ ทางที่ดีเราพึงสักการะ เคารพธรรมที่เราตรัสรู้นั่นแลอยู่